เย้เด็กๆดีใจใหญ่เลยนะคะ อ่า
ดีครับ
วันนี้มาทำอะไร
มาแกะกล่อง
มาแกะของขวัญ
ของ
แคร์ครับ
แอร์ครับ
อ๋อนะคะอ่าโอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ
จะหาง
อ่าวันนี้นะคะมิแคร์มีของมาเซอร์ไพรส์เด็กๆนะคะเด็กมาดูว่าของข้างในนี้จะเป็นอะไรบ้างนะคะดีใจไหมมังกร
ดีใจ
เดี๋ยวสัมภาษณ์เด็กๆก่อนนะคะก่อนที่จะแกะกล่องนะคะถามก่อนเป็นยังไงคะ
ดีใจ
แล้วชุดที่หนูใส่นี่ชุดของใครครับ
แม่แคร์
แม่แคร์ครับ
แม่แคร์ครับ
อ่านะคะโอเคอันนี้ดีใจไหมพี่ก้าน
ต้นหาเสียง
ดีใจครับ
อ่ะเอ็กต้าล่ะ
ก็ดีใจครับ
แล้วชุดที่ใส่ของใครหมูมะ
ของแม่แคร์ครับ
โอ้โหนะคะจะชุดรอเลยนะคะของก้านกล้วยก็มีนะคะแต่ว่า
ยังไม่ได้
อ่า อ่ายังไม่ได้ซักนะยังไม่ได้ซัก <laughs> ฝนตกติดต่อกันหลายวันแล้วลองทายดูซิว่าในนี้มีอะไรบ้างลองทายดู
มังกร มีคุกกี้
ฮะ
มีคุกกี้
เลโก้
มีคุกกี้
อ่ะมีคุกกี้ก้านมีอะไรอีก
เลโก้
มีเลโก้
เลโก้
ก็อะไรอีกครับ
พี่เอ็กอ่ะ
อืม ดูน่าจะมีขนมอยู่นะ
มีขนมใช่ไหม
ครับ
แล้วจะมีอะไรนะเสื้อผงเสื้อผ้าอีกไหม คิดว่า
คิดว่าน่าจะมีนะครับ
คิดว่าจะมีใช่ไหมคะมังกรล่ะ
น่าจะมี
น่าจะมีแต่หนูอยากได้อะไรมากที่สุด
อยากได้ของเล่น
อยากได้ของเล่น <laughs> โอ้ยนะน้องครีมอ่ะมีของน้องครีมไหมนั่นน่ะ
ไม่มีไม่มี
ปลาอะไรครีม อ่านะคะโอเคค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปแกะของขวัญกันเลยเดี๋ยวขอดูนะคะขอดูของขวัญก่อนนะคะนี่เลยนะคะจากแม่แคร์นะคะจากแม่แคร์คนสวยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะที่มามอบกล่องปันสุขให้กับครอบครัวน้องครีมในวันนี้นะคะเด็กๆก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะคะส่วนอาหมวยยังไปซ้อมรำอยู่นะคะ
ดีเลย
ก็เลยให้สามคนนี้มาเซอร์ไพรส์แทนอาหมวยกันนะคะโอเคค่ะแกะเลยค่ะพี่เอ็กซ์ อ่ะแกะเลยค่ะ แกะเลยค่ะช่วยกันแกะเลย ไหน
กันไกลไม่ต้องใช้แล้ว
ได้ไหมลูก
ได้อยู่
ได้อยู่
อ่าแกะไม่ได้ก็ไม่เห็นของข้างในนะถ้าแกะไม่ได้ก็ไม่เห็นของข้างในนะ
รู้แล้วทำไง
เปียดที่หนึ่งที่ อ่าจะแกะได้ไหมวันนี้จะได้เห็นของขวัญข้างในไหมเนาะ จะได้ไหมอ่ะไหนเอามาดูสิ มามามาอ่ะ
ดูแล้วนี่ไง หนูขอหนูขอ
แกะได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวไหนจะได้ไหมโอ้ดูฝั่งนู้นนะคะ
ลบลบลบทุกคนลบ
โอ้โหมีความพยายามสูงฮะมังกร
เฮ้ยเจอชุดแล้วใช่ไหมคิตตี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะ
เฮ้ยลุมก่อนส
เฮ้ย เฮ้ยิ เฮ้ย
ใจเย็น
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม
โอ้จะแย่งกันแล้วจะแย่งกันแล้ว โอ้ทางนู้นก็ลุ้นนะคะน้องกิมก็ลุ้นนะคะลุ้นว่าจะมีของตัวเองหรือเปล่า
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
ฮะ มีไหมอ่ะ แตนแตนแตนไหน แตนแตนแตนโอ้
หน้ากาก
นี่หน้ากากด้วยไหนไหนไหนโอ้น้องคิมน้องคิมน้องคิม
มีหมอน
น้องคิมอ่า
มีหมอนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่อะไรเนี่ย
ไหนไหนเอาไปวางไว้ฝั่งนู้นเลย
วางไว้วาง
ของเล่น
โอ้ย
นี่ต่อง่ายมากอันนี้จำได้
โอ้โห
เอาอันนี้ต่อง่ายอันนี้ต่อง่าย
มีอะไรบ้างเอาอยู่ในนี้ปิงปิงปิ
ต่อแปะ
ง โอ้ยสารพัดสารเพ นะคะ
ของเท่ๆเพียบเลย
อ๋อนี่ชุดไว้ตัดชุดน้องครีมนะคะนี่เป็นชุดมุ้งนะคะเห็นไหมใครบอกว่าจะไว้ตัดชุดให้น้องครีมนะคะ
การเล่นอยู่เลยจ้ะ
วันจันทร์สีเหลืองนะคะวันจันทร์สีเหลือง
นี่เนี่ยว่าพี่ตาชอบแต่
สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะคะ
ติดไว้นี้ก็
ไหนนะ
ยิงปุ้ง
แม่อันนี้น้ำครีมกินได้ไหมเป็นองุ่น
อ่ะ
นี่ตั้งของอันนี้
อันนี้
เฮ้ยถุงมือสไปเดอร์แมน
นี่เอาอันนี้ให้ครีมกินนี่เอาป้อนเลย
ใช่ใช่
ไหนเอาอะไรออกมาก็โชว์ให้แม่ดูหน่อยวะโชว์ในกล้องน้อยไหม
สลามเอ้ยอันนี้ของอาหมวยสลามผมจำ
เออเออ
อันนี้ก็
ได้เลย
ขนมโชว์เลย
อันนี้อันนี้ด้วย
นี่นะครับสลามกับพวกขนม
ฮะ
โอ้เยอะจริงๆ
เอาผมขออันนี้ขออันนี้ อากาศมันจองแล้วนะใจเย็นสิ
นี่ไงหนูจองอันนี้
เดี๋ยวเข้าไปเลือกกันเลย
กับจองยาสีฟัน
โอ้
นี่ไง
เดี๋ยวเขาอยู่ตรงนี้นะมันอยู่ตรงนี้
อันนี้ของอาหมวยอีกอันหนึ่ง
นี่ของหนู
โอ้โหไหนโชว์ดูหน่อยมีอะไรมั่ง
ของหนู
โอ้ยตุ๊กตาแต่งชุดบาร์บี้
กระเป๋าหนู
<laughs> อาหมวยชอบแน่ๆเลยต้องเซอร์ไพรส์อาหมวยแล้วนะคะ
โชว์เลยนะขนมนี่ไว้น้องครีมนี่ขนม
โอ้คุกกี้โอ้ ยนะ
อันนี้ของหนู
ทางน้องครีมทั้งคนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทานได้หมดนะคะ
อันนี้ของหนู
ทานได้หมดเลยนะคะทานได้หมดเลยนะคะ
พี่เอสนี่ของพี่อันนี้อีกอันหนึ่ง
อ่ะแกะออกหมดหรือยังเดี๋ยวจะดู
ปลากระป๋อง
เอาไว้
ได้แล้วคุกกี้
มาม่าเกาหลีก็มีหนึ่ง
เดี๋ยว
นี่ไง
ไหนมีอะไรอีกโอโอเค
นี่
คุกกี้
แม่นี้
ค่ะไหนเยอะแยะเรามีปลากระป๋องด้วยนะคะ ใกล้หมดยังโอ้ยังไม่หมดยังเหลือเยอะเลยนะคะมีขนมปี๊บนะคะ
แล้วก็
อันค่ะอู
อ่าอันนี้น้องครีมทานได้ค่ะ
้ อันนี้
ซีฟู้ดไส้สับปะรดนะคะน้องครีมทานได้นะคะ
อันนี้ถึงจะคนทานได้ อันนี้คนทานได้
อันนี้คนทานได้
อันนี้มาม่า
ว้ายมาม่าโอเคบ่
ไม่ต้องออกไปซื้อแล้วลูกอม
ไหนโอ้ลูกอมคูก้า
อันนี้ก็อันนี้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรแม่
ไหนอ่านดูหน่อยสิ
มันเป็นภาษาจีนอะ
อ๋อขนม
ของ
ลิม ลิมงี้เฮียงขนมนะมั้งขนม ขนมใช่ไหมคะท่านคะนี่เป็นขนมเนาะ เดี๋ยวต้องแกะดูข้างในก็จะรู้นะคะว่าเป็นอะไรไหนหมดหรือยัง
นี่อันสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุด
นะเออไหนมาดูก่อนนะขออนุญาตวางอ่ากล่องปันสุกไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูของขวัญว่ามีอะไรบ้างนะคะ
อืม
เยอะแยะเลยโอ้ไหนมังกรอยากได้อะไรสัมภาษณ์ก่อน โอ้มังกรอยากได้ตัวนั้นตัวนั้นมันจะ
อันนี้หนูเคยเล่นแล้ว
แม่ไม่เจอตุ๊กตา
มีหน้ากากด้วยหรือเปล่า โอ้ย
สองอัน
โอ้
ของกำมวย
ย
ของหนูด้วย
โอ้ยไหนไหนพี่ก้านล่ะไหน
นะ
โอ้พี่ก้านอะไรเลโก้
ก้า
อ่านะคะมีชุดลูกสาวด้วยนะคะ
ของหนูคุกกี้ คุกกี้
มีชุดลูกสาวด้วยนะคะชุดมุ้งนะคะเดี๋ยวจะให้ช่างไปตัดนะคะเป็น
นี่ของหนูวางไว้ตรงนี้
ชุดใส่วันจันทร์นะคะวันจันทร์สีเหลืองโอ้ยสวยจังเลยนะคะ
ใช่ แม่อันนี้หนูเคยเล่นอยู่เขามันจะเป่าเป็นลูกโป่งอ่ะ
อ่าสวยงามนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแกะสิไอ้บ้าง
โอ้โหนะคะสารพัดหมดเลยนะคะตรงนี้ดู
แข่งกันว่าใครจะเป่าได้ใหญ่กว่า
มังกรคล่องหมดเลยคนนี้นะคะดูโอ้โหนะคะ
อันนี้ก็เหมือนเคยจะอยู่ตอนเด็ก
มีหมอนของพี่หมวยคิตตี้มีรองเท้าของพี่หมวยด้วยนะคะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้โยโย่
ไหน
โยโย่นี่
อะไรอันนี้แบบเขาเรียกว่าตอนเป่ามันจะเป็นลูกโป่ง
อันนี้เขา
อะไร
ลอยไปเขาเล่นอยู่
เออ
ไหนการได้อะไรมั่งอะ
นี่พี่ก้านก็นี่ดีพี่ก้าเคยเล่นอันนี้อยู่อ่ะ
หน้ากากเลโก้ขนม โอ้ยเนาะสุดยอด
เหมือนสไปเดอร์แมน
ถูกเลย กับหนู
เยอะเกินเรื่องมือถือ
อลังการละลานตามากๆเลยนะคะ
แต่ว่าหนูบอก ชุดยิงตูมแต่ว่าพี่ก้าเป็นดาบแต่ว่าหนูเป็นอันนี้
อ
ไม่เป็นืนี่อีก
ม
นี่
ไหน โอ้โหดีใจนะคะดีใจเด็กๆดีใจมากๆเลยนะคะ
ของหนูซุปเปอร์แมน
อันไหนโชว์ก่อนโชว์ก่อนมังกรโชว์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 ให้แม่แคร์ก็ขอบคุณค่ะแม่แคร์ก่อน
เด็กๆต้องดีใจ
ไหนโอ้โห โอ้โอ้อาหมวยเห็นก็คงตื่นเต้นน่าดูเลยนะคะเพราะว่า อ่านางไปซ้อมรำตั้งแต่เช้านะคะเนื่องจากจะเป็น
เช้าเย็นเลย
อ่ามีงานเกษียณของคุณครูที่โรงเรียนนะคะคุณครูวินัยนะคะ
เอาไว้ก่อน
อ่านี้ก็
อุ้ยแม่แต่ว่าคุณครู
อ่า อาหมวยไปซ้อมรำนะคะนี่ก็
วัชระแม่
ฮะ
โอชะ
คุณครูวัชระ
คุณครูวินัยค่ะ
อ๋อ ครูวัชระเขาเสียจะเสียปีหน้า
เออคุณครูวัชระเกษียณปีหน้าเป็นคุณครูวินัยนะคะนางไปซ้อนรำตั้งแต่เช้านะคะก็เลยไม่ได้มาเซอร์ไพรส์แกะของขวัญนะคะเดี๋ยว
อันนี้เป็นโยโย่
ต้องเซอร์ไพรส์หลังจากนี้ไปนะคะ
เอ๊ะมี
อ่าชอบนะคะสุดยอดเลยนะคะเดี๋ยวจะแบ่งขนมไส้สับปะรดอยู่ไหน
คนละโยโย่ ใต้สับปะรดอยู่อยู่
เอามาแบ่งให้น้องครีมเร็วไปเอากาละมังมาเร็วมาเอ็ก
จริงด้วยมันมีของเด็กอยู่ข้างในจริงด้วย
ดูคนนี้จะตื่นเต้นกว่าเพื่อนเลยนะคะ ใครอ่ะ
วันนี้ยืนอยู่ข้างบนอะ
คนยืนข้างยืนข้างบนทุกอย่างก็เป็นของตัวเองหมดนะคะครองโอ้ดีใจนะคะแกะหน้ากากใส่ดูดิกัน
อันนี้ของพี่อันนี้ของพี่
แกะหน้ากากใส่ดูเลย
เดี๋ยวหนูลองเล่นโยโย่ก่อน
พี่เอ็กนะคะพี่เอ็กยังไปแกะขนมให้น้องครีมอยู่นะคะ
เดี๋ยวหนูเล่นโยโย่ก่อน
อ่าดูดูนะนางนะอยากกินขนมแล้วนะคะแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่หนึ่งพี่เอ็กมาแล้ว
ได้มาแล้ว
ฮะ เทเทเทแบ่งแบ่งให้น้องครีมแล้วก็แบ่งไว้ ให้ คนคนโตกินด้วยนะคะ
พอแล้ว
เทเลย เอาแค่นั้นบอกฮะ
ได้หมดแล้ว
ขยับไปน้องครีม
หมดโอ้โห
เฮ้ย
รัว
โอ้นะคะนี่นะคะ แป๊บเดียวนะคะนางหวงของทานนะคะ ของอร่อยน้องครีมบอกของอร่อยฟินเวอร์เลยนะคะ
อันนี้เอาไปทำอุปกรณ์
ฟินน่ะน้องครีมดีใจโอ้ยนะคะ อร่อยไหมลูกสาว
เอาเอา
อร่อยไหมคะ อุ้ยอร่อยค่ะน้องครีมบอกอร่อยค่ะ ให้ห้าครีมหมดเลยมะมัง ปิ๊บเล็กห้าครีมหมดเลย มานี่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  ถือไว้เดี๋ยวแม่ช่วยช่วยแกะถือตรงนั้นเออ
ตรงนี้มันหลุดมันใกล้หลุดแล้ว
อ่าโอเคให้น้องครีมหมดเลย อ่าไม่ต้องเออของหนูก็กินคุกกี้ไปอันนี้เพราะว่าอันนี้ปลอด
โบเบ
อ่า อ่าไหนโบเบย่างเอาดูกัน
โบเบแล้ว
ไหนโอ้โบเบแล้วนะหมดแล้วพี่เอกบอกนะ
เฮ้ย
แล้วมังกรมันยิงแล้ว
หมดแล้วนะ ขยะขยะ ดูอาการน้องครีมนะฟินเวอร์เลยนะคะ อู้อร่อยหมดแล้วปะพี่เอ็กเก็บชามเลยลูก
ครับ แล้วมังกรก้ามันยิงแล้ว
อ่ะอาจารย์เข้ามาแล้ว
ไหนยิงยิงไงยิงไง
แกะให้หน่อย
โอ้ โอ้ โอ้
แกะ
โอ้นะคะยิ่งกว่า
โอ๊ยแม่จะเป็นร้อนตายอยู่แล้วเนี่ย
งานมหกรรมสินค้าอีกนะคะ
เอาไม่เอา
ยิ่งกว่ามหกรรมสินค้าอีกเยอะแยะเลยนะคะ โอ้
อืมอร่อยด้วย
โอเคค่ะนะคะรู้สึกดีใจที่ส่งกล่องปันสุขมาให้ในวันนี้นะคะก็ขอให้ชีวิตครอบครัวนะคะแล้วก็ของคุณแม่แคร์นะคะจงมีสุขภาพพรานามัยนะคะที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะปลอดปราศจาก โรคภัยต่างๆจ้ามีคนรักมีคนชอบเยอะๆนะคะ สำหรับครอบครัวน้องครีมก็ขอบคุณค่ะนะคะเด็กๆก็ดีใจนะคะปากยังเต็มอยู่เลยนะคะมีขนมเต็มปากเลยนะคะตอนนี้โอเคค่ะเดี๋ยวแม่ควานจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณสำหรับกล่องของขวัญปันสุขจ้าแม่แคร์นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายดูน้องครีมอยากมีส่วนร่วมนะคะ
ขอบคุณครับ